เอาเรื่องดีๆมาฝากกันก่อนเป็นเรื่องแรกนะครับจาก Facebook ของดอกเตอร์นิว สุพนัทอภิญญาณนะครับเขาเขียนเรื่องทำไมผมถึงรักในหลวงรอสิบสุดหัวใจลองฟังกันหน่อยอาจจะตรงกับความรู้สึกของท่านผู้ชมอยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ดอกเตอร์นิวบอกผมเป็นคนหนึ่งที่เรียนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รหัสห้าสามผมเคยได้รับข้อมูลผิดๆจนไม่ชอบในหลวงรัชกาลที่สิบมากๆถึงขั้นไม่เข้ารับพระราชทานปริญญาทั้งๆที่ผมจบเกียรตินิยมผมไม่ได้เข้ารับของจริงถ้าไม่เชื่อก็ไปเช็คได้เลยครับผมจึงยังคงเสียใจและเสียดายมาจนถึงทุกวันนี้ แต่พอได้ศึกษาข้อมูลที่ถูกต้องด้วยตนเองในช่วงเรียนปริญญาเอกที่สิงคโปร์จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นรักและเห็นใจพระองค์ท่านมากๆดอกเตอร์นิวบอกว่า ผมพบว่าสิ่งที่เคยได้ยินจากสามนิ้วล้มเจ้าในยุคนั้น ล้วนเป็นความเท็จและไม่มีประโยชน์ เห็นได้ชัดเจนมากๆว่าการบิดเบือนให้ร้ายในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการสร้างความแตกแยกในหมู่ประชาชนเพื่อเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจโดยมักบิดเบือนให้ร้ายสร้างมโนภาพต่างๆให้ในหลวงรัชกาลที่สิบกลายเป็นคนไม่ดีเป็นยักษ์เป็นมารเป็นจอมวายร้าย แต่ทว่าในความเป็นจริงแม้ในหลวงรัชกาลที่สิบ จะทรงเป็นผู้เคร่งครัดมากในระเบียบวินัยแบบทหารแต่พระองค์ท่านก็มีความเมตตาสูงมาก ขนาดชีวิตสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยท่านยังให้ความเมตตาแบบสุดๆผมเคยได้ยินเรื่องหนึ่งที่เชื่อถือได้อย่างแน่ชัด คือเวลามีสัตว์หลงเข้ามาในลานฝึก ทหารที่ฝึกกับพระองค์ท่านจะต้องหยิบมันไปปล่อยอย่างเหมาะสม ใครจะนึกว่าในหลวงรัชกาลที่สิบจะทรงน่ารักขนาดนี้ ดอกเตอร์นิวบอกผมยังจำได้ดีตอนผมจบปริญญาเอกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในวัย ยี่สิบหก ปี ในปีนั้นเพื่อนชาวสิงคโปร์ของผมชื่อยองเจียวัย ยี่สิบห้า ปี เคยแสดงความคิดเห็นให้ผมฟังว่า สถาบันพระมหากษัตริย์คือจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย ซึ่งเป็นลักษณะพิเศษอันหาได้ยากยิ่ง ลองคิดดูนะ กว่าประเทศอื่นจะรวมผู้คนให้สามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ประเทศไทยสามารถทำได้แค่ในชั่วพริบตาเพราะมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คน ดังนั้นถ้าหากมีใครต้องการทำลายประเทศไทยหรือแทรกแซงประเทศไทยเพื่อผลประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่ง จึงไม่แปลกที่เขาต้องทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ ดร.นิวบอกผมโชคดีที่ตาสว่างกว่า ไม่เช่นนั้นตอนนี้ผมอาจติดคุกหรือไม่ก็ได้ดิบได้ดีในพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง พรรคที่มีรากเหง้ามาจากสามนิ้วล้มเจ้าในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ชอบอ้างอย่างปลอมเปลือกว่าอยากให้สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นมั่นคงสถาพร แต่ในความเป็นจริงแม้แต่ถวายพระพรก็ยังไม่มีเลย สุดท้ายเมื่อผมออกจาก Echo Chamber ของการลือตามๆกันอย่างเสียสติไม่ต่างจากนกแก้วนกขุนทอง ไม่หลงเชื่อการโฆษณาชวนเชื่อบิดเบือนให้ร้ายพระองค์ท่านอีกต่อไปผมจึงตาสว่างยิ่งกว่าตาสว่างและรักพระองค์ท่านสุดหัวใจ ลงท้ายเป็นการติดแฮชแท็กว่าหกรอบมหาวชิรเกล้าของชาวไทย ดร.ศุภณัฐ สามสิบ กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นี่คือความในใจของคนคนหนึ่ง ไม่ทราบว่าตรงกับความในใจของท่านผู้ชมหรือไม่บอกกล่าวกันได้นะครับ